ท่าน้ำน้องพวงชวนให้ฟัง แต่เมื่อหลังเสียบังพื้นฟ้าหนักมา ฟ้าเป็นสิ่ง อยากเดินมา ให้แตกไปสิ้นพลันแม่ จริงๆครับเพลงก็ดีอย่างนี้นะครับเพลงก็ร้องก็ดีแต่นี้เพลงนี้ครูไพบูลย์ผลขันแต่งเมื่อ 2492 65 ปีมาแล้วนะครับรู้สึกนักร้องคนแรกถ้าจำไม่ผิดนี่คุณอุดมผอมเมฆนี้ เย็นแล้ว
พี่แหลมเชิญคุณสรพงษ์มาเชิญมานี่ คุณกรุงศรีวิไลครับคุณกรุงศรีวิไลเชิญข้างบนเวทีเลยนะ
เดี๋ยวครับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ใหญ่
ลูกสาวนั่งก่อนลูกสาว
จากที่อนุสาวนั่งวันนี้ลูก จากกรุงศรีวิไลนะครับ พระเอกผู้มีความสามารถเป็นได้ทุกอย่างนะครับ เป็นพระเอกเป็นนักร้อง เป็นสอสอเป็นผู้สารพัดจะเป็น
เอาอย่างนี้
เป็นเบาหวาน
วันนี้นี่ด้วยความรักและเคารพกับผู้ใหญ่ที่มา ทุกท่านนะครับท่านศิลปินแห่งชาติท่านฉลองภักดีวิจิตร สรพงษ์ชาตรีเพื่อนผมก็ เป็นศิลปินแห่งชาติ ซึ่งความรักกับฤทธิ์ปรีชาทุกคนที่มาวันนี้ถึงแม้ว่าก็รู้แล้วว่าแขกเยอะก็ยังเอาห้องนี้อยู่อย่างนั้นเนี่ย เพราะว่าห้องนี้นี่ถ้ากลัวจะไม่ได้เสียตังค์
ก็ตามงบครับตามงบ
ตามงบนะครับ
แขกสลับกันมาเขาเชิญนี่อย่างคุณมาดึกใช่ไหมโอ้ยมาดึก
แล้วก็ ผมไปงานเปิด
ลูกค้ากลับไปแล้ว
วันนี้ผมไปงานเปิดรอบสื่อมวลชนของภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า ที่ของลูกน้อง
เราเป็นเรื่องนี้เรื่องแรกเลย
แผลเก่าที่สยามพารากอนเนี่ยผมไปแล้วก็มา จากพารากอนมาเนี่ยชั่วโมงครึ่งเอง ไม่นานเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เจ้านายผมอีกท่านหนึ่งก็คือไม่เคย
นี่พูด
ไปงานใครเลย
ไปงานใครจริงๆเพราะว่าภารกิจท่านมาก เจ้าของบริษัทรถซังยองแห่งประเทศไทยเป็นเจ้านายโดยตรงผมอยู่ท่านมา
คนไหน
28 ปีนะครับ
คนไหนครับ
คุณวิรัตผลประดับครับขอเสียงปรบมือให้ท่านวิรัตผลประดับนะฮะ จริงใจ
ครับ
กับทุกคน
ผมจำได้งานประกวด ภาพยนตร์แห่งชาตินะครับโอ้โหรถซันยองวิ่งรับดารานะครับ
30 กว่าคน
ใช่นี่
30 กว่าคัน
ใครมีงานนะครับบอกกรุงศรีวิไลจะเอารถซันยองนะครับกี่ร้อยคันขบวนงานบวชงานแต่งที่บอกได้เลยได้
ที่งานนั้นเสียนิดหน่อยเองขับไปขับไปขับมาเนี่ยเลี้ยงนักข่าวด้วยหมดไป2.6 ล้าน เจ้านายไม่พูดสักคำ
เห็นไหม เอารถไปนู่นน่ะกระบี่ก่อหลักโรงแรมก่อหลักใช่ไหม
ใช่แล้วเมื่อกี้ก็
ก่อหลัก
บอกข่าวว่าเสียเจียงก็กำลัง จะออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้
ออกแล้วออกแล้วหายแล้วหายแล้ว
บอกเมื่อกี้เจอภรรยา ใคร
วิชัยวราพงศ์
อ้าว
ก็ตายทำไม
บอกนี่ยังอยู่ได้ยังไงเนี่ยพันนาเขาก็ไปแล้ว
อย่างนี้อยู่ได้งง แล้วก็ประมุขของนักแสดง ตำรับที่ไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่เท่าก็คือท่านเกชาเปลี่ยนวิถีครับขอเสียงมือท่านครับ
หลานของเราครับหลานของเราครับ
ปีนี้
อิหม่ามครับต้องเรียกท่านอิหม่ามด้วย
ท่านอิหม่ามนะฮะขอบคุณครับความจริงใจกับเพื่อนกับพรรคพวกอย่างอื่นเรื่องเงินเรื่องทองเราเรียนมีพละกำลังมีเพื่อนฝูงหาได้ผมอวยพรให้เพื่อนรักมีความสุขเอาซองไปเลยดีกว่าเดี๋ยวถูกคุณ
เฮ้ย
มีซองว่าป่าด้วยเหรอ
เฮ้ยอย่าเรื่องเงินกับผมนี่ไม่มีปัญหาเอ๊ะ
ทำไม
แต่ถ้าไม่ได้มีปัญหา
นี่ก็ ฝากไปให้
เขียนหน้าซองว่าไงเดี๋ยวผมอ่านผมเป็นกรรมการ
บริษัทเอทีคาเจ้านายผมยังไม่ได้ให้บอกว่ามีนามบัตรมาหรือเปล่าผมบอก ไม่ต้องให้นามบัตรเราให้เขาไปมีดร.สัญญามุ่งหมาย
ดร.สัญญามุ่งหมายเลย